สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องสุปกิน Channel อีกครั้งหนึงครับเดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของวอลเลย์บอลชาเลนเจอร์คัพ 2022 ครับที่จะเอาทีมชนะเลิศแค่ทีมเดียวครับในประเภททีมหญิงประเภททีมไทยอย่างละหนึ่งทีมนะครับเข้าไปเล่นในวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2023 แทนที่อย่างคนที่ตกชั้นไปนะครับเราไปดูโปรแกรมในรอบชิงชนะเลิศกันเลยครับ ก็จะชิงชนะเลิศกันแล้วนะครับสำหรับโปรแกรม โครเอเชียชิงเบลเยียม คิวบาดวลตุรกีศึกชาเลนเจอร์คัพ เบลเยียมผ่านเข้าชิงโครเอเชีย เจ้าภาพในฝ่ายหญิง ด้านทีมชายคิวบาลุ้นตั๋วเข้า VNL กับตุรกีศึกชาเลนเจอร์คัพ 2022 การแข่งขันวอลเลย์บอลชาเลนเจอร์คัพ 2022 รายการครับคัดเลือกทีมขึ้นแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2020 ไปเล่นวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2023 วันที่ 30 กรกฎาคม 2515 รอบรองชนะเลิศประเภททีมชาย แข่งขันที่จัมซินซิลเดนยิมเนเซียม ณ กรุงโซล ประเทศเกาหลีใต้ คู่แรกคิวบาตัวแทนจากโซนนอร์สกาที่เอาชนะชิลีมาได้ในรอบก่อนรองชนะเลิศ ลงสนามพบกับเช็ก ทีมชาติจากยุโรปที่เอาชนะตูนิเซีย และเกมนี้คิวบาโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรง ต่อเนื่องเอาชนะไปได้ถึง 3-0 เซต 25-22 25-18 และ 25-18 ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศเป็นทีมแรก ด้านเกาหลีใต้ เจ้าภาพที่เฉือนชนะออสเตรเลีย 3-2 เซต ลงสนามพบกับตุรกี ทีมเก่งจากยุโรปที่เอาชนะกาตาร์ 3-1 เซต โดยนัดนี้ตุรกีเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเอาชนะไปได้สนุก 3-0 เซต 26 24 25 21 และ 25 22 ผ่านเข้าไปรอบชิงชนะเลิศได้เช่นกัน ส่วนประเภททีมหญิงแข่งขันที่โคซิมี่โคซิสฮอลล์ในเมืองดาร่าประเทศโครเอเชีย รอบรองชนะเลิศคู่แรกโคลอมเบียลงสนามพบกับเบลเยียม และตอนนี้เบลเยียมแซงเอาชนะไปได้ 3-1 เซต ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ ด้านโครเอเชียเจ้าภาพเอาชนะเปอร์โตริโก 3-1 เซต เจ้าภาพไปลุ้นแชมป์และเลื่อนตัวสู่เนชั่นลีก แชมป์ของรายการนี้จะเลื่อนขึ้นไปแข่งขันในวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2023 โปรแกรมนัดต่อไปวันที่ 31 กรกฎาคม 2515 รอบชิงอันดับ 3 เวลา 10 โมง เช็กพบเกาหลีใต้ รอบชิงชนะเลิศ เวลา 13:30 น.คิวบาพบตุรกี ประเภททีมหญิง วันที่ 31 กรกฎาคม 65 รอบชิงอันดับ 3 เวลา 22 นาฬิกาเปอร์โตริโกพบโคลอมเบีย และวันที่ 1 สิงหาคม หรือว่าคืนวันที่ 31 รอบชิงชนะเลิศ เวลาตี 1โครเอเชียพบเบลเยียม ติดตามชมถ่ายทอดสดได้ทั้งสองช่องทาง ทางแอป VBTV แล้วก็เว็บไซต์ www.volleyballworld.tv ครับ นี่เขาก็เป็นโปรแกรม รอบชิงเขาก็ต้องลุ้นว่าใครจะมงใครจะปังครับ ปีนี้ใครจะขึ้นไปนะครับ ก็รอลุ้นกันนะครับตอนนี้ก็อาจพูดผิดบ้างอะไรบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับสำหรับวันนี้ต้องตัวไปก่อนสวัสดีครับ